รวยรวยอยู่ ไม่ไข่บ่เลยนี่นะ
ไข่แม่นแม่น่ะไข่หมดยามนี่
มีแต่ไข่มีแต่เมไข่บานนี่ เบิ่งพี่น้องเลยนี่ของแท้บ่แม่
ของแท้
ฮะ
ของแท้
บ่พันบาทนึงนี่บุ้มเลย
บ่บง
นี่
มาแต่เสียงขวาง
เสียงขวางป้า ซื้อผ้าไปนั่นก่อนพี่น้องเลย ไปถวายให้ทั้งวัดเพิ่นให้มีพี่น้องเลย เนาะ ออกป่าออกดงก่อน หารับจ้างทางให้ก่อน <laughs> บ่มีแบบล่างแล้วก็แกงให้กินด้วยเนาะ
270,000นะเอ๊ะนี่ยังบ่เบิดซ้ำนี่
ใช่น่ะ
บ่ได้เป็นอัน 300,000เลยเป็นหยังนี่270,000เด้อะเนาะ
เฮ้ย
เมาไปเลยเนาะ
เจ้าของบ่กินบ่ จักอยู่ เปิดมาแล้ว โอ้โต เนาะ งามแท้ อยากได้เด้ เอา พี่น้องเอ้ยกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็กลับมาอยู่ตลาดดงตลาดป่าคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาหา มาตามหาพี่น้องเอ้ยตัวเล่นตัวเล่นตัวลาย ที่บ่เตียงซื้อไปปล่อยให้ทั้งเอื้อยปานนี่เฮามื้อนั้นแหละพี่น้องเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นว่าให้มาเอาอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นโตแม่ไข่ว่าซั่นมื้อน่ะ แม่ไข่เรื่องนั้นกระบาบมันโตแม่ม่านโตถือผ้านั่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยสิมาหาเบิ่งเนาะ ภารกิจตามหาเลนไข่มื้อนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เข้ามาสิ่งแรกที่เราต้องเห็นก็คือ เห็ดละโงก เห็ดหยังแม่นี่ไข่
เฮ็ดไข่
กองเท่าไรนี่นะ
50
50เลยเหรอ ไปสั่นพี่น้องเลยโค้งๆมาพี่ก่อน เอาปิดแล้วนี่ โอ้ปิดจ้อยเรียบร้อย โอ้เล่นๆๆๆอยู่พี่อยู่พี่ เพชรหมักพาง เนี่ยพี่น้องเลย หอยหอม ใส่เล่นไม่ใครเขายังอยู่บ่ เฮ้ย ยังอยู่เฮ้ย มันคือว่าบังเอิญเถอะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้แหละตัวนี้แหละมือนั่นน่ะตามเบิ่งนี่ ตัวบักเอฟเลย บ่เตียงชื่อไปปล่อยมันน่ะ3ตัวพี่น้อง ตัวซำนี้ จนเหงาเลยจะสิตายแล้วจัง มัดได้มัดเอาเนาะ กระบาบกระเบาะมัน นี่ตัวนี้แหละพี่น้องมีไข่มันนะ ยังบ่ได้ขายยังบ่มีคนซื้อ
แล่นบ่
มีไข่อันนี้บ่ได้มีไข่ตัวนั้น
ไข่ อะไรของเงิน
ตัวเท่าไรคือไข่อันนั้นน่ะ
ตัวใหญ่นี่บ่
แม่น
500,000
โอ้ย
นี่ก็ไข่นี่
500,000
ไข่มันก็มี
ไข่มันก็ขายหมดเลยดิ
ฮะ
ที่ตัวนี้ก็ไข่เด้อ ตัวนี้ก็ปู ตัวนี้ก็ไข่
โอ้ตัวไข่ใหญ่ๆมันอันนี้บ่โอ้
แน่ นี่อีกตัวหนึงใหญ่ก็นี่
ใส่ ตัวมื้อนั่นน่ะขายแล้วมื้อนั่นน่ะ ตัวไข่บักเอฟน่ะ เพราะเพิ่นบอกให้แม่เอาตัวไม่ไข่นั่นพี่น้อง กระบาบมันว่าซั่นเนาะ รวยรวยอยู่ สิว่า
ไข่สองตัว
ฮะ
มีสองตัว
โอ้ย <laughs> คือมาแต่ใจคือหลายแท้
ไข่ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อันนี้น่ะ
แม่น
ไข่ค่าท้องเลย
ค่าทองโลดบ่ใครบ่เงิน
โอ้ ตัวเท่าไรนี่ฮะ
อันนี้370,000ตัวนี้360,000หม่องขายเลย
อันนี้นะมันโบไข่บ่
อันนี้
ไข่ออกแล้ว
ไข่ยังตัวนี้
ฮะ
ไข่ก็มียักแต่ตัวนี้กับตัวนี้แหละบ่หลาย ตัวนี้ตัวผู้
อันนี้ตัวผู้
แม่น ตัวนั้นไข่หลาย
มาเท่าไรเล็กน้อยนะ เอามา เท่าไรฮะนะจักพัน เท่าไรก็เอา500กีบไป
เอาสอบหนึงก็เอา
เข่าสอบหนึ่งเอา1,000อ่ะ ไปป่ะไปขึ้นรถ
อันนี้ไข่นี่ตัวใหญ่500,000นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่นี่ มันโดดนี่
โอ้ โดย
แน่นอนเลยนี่ ไข่ตองเงิน
มันน้อยๆมันคือไข่เนาะ
ไข่น้อยซ้ำสองนิ้วกับไข่เนี่ยมันไข่คือกันกับอึ่ง ตัวน้อยกับไข่ตัวใหญ่กับไข่
ไม่ไข่บ่เลยนี่นะ
ไข่แม่นแม่น่ะไข่หมดยามนี่
อ๋อแต่ไข่แต่เมไข่บาน เท่าไรเบิดนี่เอ้า
อันนี้เบิ่งมาไล่ดูอุ้ม
ไล่ ลุดให้ได้
ได้สิรุ่นหาตัวนี้
มันจะตัวเมไข่
300,000 360,000บวก เอ้ย 360,000 360,000มาบวก370,000เป็น รุดตัวใหญ่ครับ สาม
ตัวนี้ก็ตัวละ350,000ซะนี่
ต่อกันอยู่นี่เลยเนาะ
เอาดูนี่รถอะสดๆแม่น
เอา 350,000 อันนี้เอา 370,000ไป มันหนักไข่มัน
โว้ย
ตัวนี้นี่500,000ก็จะเอาน้ำเจ้าแต่ 400,000
450,000
450,000ก็ได้ไป
เออ
ตัวนี้รุดบ่ได้แล้ว เด้อสิบวกให้
ยังไข่มันหลายมันต้องรุดบ่ได้ตัวนี้คือว่ารุดยากแท้ตัวนี้
มันหนักมันหนัก
บ่
เขาซื้อมันตามน้ำหนักมัน
อ๋อ
เด้อ
อ๋อ
350,000 มาบวกให้
อ๋อ
370,000
อืม
370,000
อันนาก็มาให้เขาไล่ขับไล่
370,000บวก เนาะมาบวก 450,000
อืม
เห็นเขาหน้าเห็นเขาได้
1,170,000
1,170,000
แม่น
อ๋อเบิ่ง พี่น้องเลย เบิ่งพี่น้องเลยเฮ้ย อันนี้บ่มันครบแล้วมันอันนั้นน่ะ
แม่น
มันครบมันบ่ปล่อยบ่
ปล่อยงัดปากเอา
โอ้ตาย
แต่มันปะมันก็ ตัวมันสิปะเนาะ ไปปล่อยจะไปปล่อยบ่เอาไปกิน
ไปปล่อยนี่แล้วไปสิว่าจะไปกิน
1,100,000
ยิงบ่มีบ่
บ่เป็นหยังใส่นี่ก็ได้
หึ
ใส่นี่ก็ได้
ยันว่า
บ่เป็นหยังรับประกัน
มันเหงา
บ่ยาก
เมื่อเหงาตัวนึง
บ่ยากก็คือกันพวกเรียน
เป็นละพี่น้องเนาะ เอาไปปล่อยอยู่วัดป่าดอก
ได้
วัดป่าเพิ่นเปิดใหม่
วัดที่ใจเกิดมา
วัดเพิ่นสิมบ่ วัดเปิดใหม่วัดตั้งใหม่
วัดต่างไหม
โอ้แล้วเปิด
มันเปิด
เนาะ พี่น้องเลย
1,170,000
สุดๆแล้วบ่นี่นะ
สุดๆแล้วไอ้
โอ้ย
เจ้าซื้อน้ำข่อยได้
โหโธ่ เอื้อยเพิ่นเห็นมันยังไม่ไข่มื้อนั้นน่ะ
แม่น
เพิ่นว่าว้าวคือบ่เอาไม่ไข่มันมาเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย1 2 3 4 5 8 9 10 11 12อ่ะ12 ล้าน2
ต้น 30 1 2 3 4
แสน ไม่อ้อยไฟนี่เนาะ
เขาเป็นไฟ
อันเท่าไหร่
ไม่เท่าไรผมเมื่อไม่เนี่ย นักเจ้าหา ขอบใจ
เหลือเท่าไหร่เงินเฮา
เดี๋ยว 30,000
เอาไม่อันนึง
จะได้หัวรถ
ไม่อ้อยไฟ พี่น้อง
ไม่นั่นจะเอา ขอบใจเด้อบ่เตียง
โดย เอาอีกเอา อีกสองอันนะ
นะตัวยังไงขอบใจ
ไม่ขึ้นก็เป็นเงินเป็นคำเนาะเพิ่นเนาะ
ไม่ยุ่งไม่ไง
ไป พี่น้องเลย เรียบร้อย ซื้ออย่างเด้ไม่เท่าเอ้ย
ชื่อหยังชื่อหยังก็ชื่อ
เอาสร้างว่าแถวบ้านนี่
มีหวานลูก
เอามีหวานพร้อม ไป
เราเมาไม่ดังไฟ เมาเห็น
จะมาเผาเพื่อนคน โอ้ย ไม้อ่อยไฟ เปิด ช่องหายใจมันกัน ใจขาดตัวแห้งแล้ว โอเคพี่น้องเนาะ จักสิ เบิ่งไปสร้างบ้านนี่เนาะ พี่น้องเนาะ
เฮ็ดไข่ถาดละ25,000
นี่มีแต่เห็ดแต่หอนเนาะ
อันนี้เฮ็ดเผือกคม
ลายลีรอพี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งหอนก่อน จังเมื่อพี่น้องเอ้ย ตลาดดงบ่ได้มาแต่หึงแหละ
ยัง
โอ้
นี่เพื่อนเราในทาง เมื่อยเนาะ
มาอีกแล้ว หน่อไม้เนาะต่อ มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บๆเนาะ ซื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ไป นี่ของแท้บ่แม่
ของแท้
ฮะ
ของแท้
บ่1,000 บาทนึงนี่บุ้มเลย
บ่บง
<laughs> โอ้เล็กเนียบบ่พุ่นอ่ะ
แม่น
อันเท่าไหร่นี่
100,000
100,000มาแต่ไสแม่นี่
มาแต่เสียงขวาง
เสียงขวางป้า ซื้อผ้าไปนั่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปถวายให้ทั้งวัดเพิ่นให้แม่ขาวแม่ซี่เพิ่นใส่ทางป้าทางดอน
คักแท้
คักบ่แม่
อันนี้ละ200,000ปลายอันนี้เป็นค่าบันปะ
อันนี้อันใดก็
ตัวนี้200,000ปลาย230,000เป็นค่าบันบะ
เพราะเฮาด้ามเล็กนี่แหละ
น้ำเหล็กมันจังบ่ฮ้อน
เพราะว่ามันจังบ่ร้อนนะ
ไฟดี
อันนี้ได้ใช่ไหม
ตัวนั้นบ่ตัวนั้นเอา80นำก็ได้
แต่ว่าอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันแต่เป็นตัวกลางตัวใหญ่ตัวน้อยเป็นซ้ำ
อันนี้อันหินมันบ่
หินพลพานี่แหละ
โอ้โต ครบวงจรเลยเนาะ
ครบ
เสียมแบบนั่นบ่มีบ่
เสียมตัวใหญ่บ่
โดย
คือกันข้างล่าง
โอ้ ตาย
ราคามัน
บ่ เกินนี่ เกินคาราเบลผู้ นี่กะ คักแท้นี่
เบิดซุแนว
บ่ ถ้ามาพวก มานี่พวกเสียมพวกจอบพวกจกนี่มันอยู่นี่ครบวงจรด้วยนะนี่ โอ้โต พี่น้องเอ้ย เนาะ นี่
ง่าย
อันเท่าไรนี่
เอา80ได้
ซื้อไปถวายให้วัดดอก
แม่น
เพิ่น ตั้งวัดใหม่
ก็ได้
เสียม มา พี่น้องเลย เนาะ เอา พร้อมลุย จกก็คักแค่ ไว้ทางป่าไว้เสียหญ้าพี่น้องเลย เสียมจกกาแขะ
กาแฟกาแฟ
เทพฉันคือบุ่มเลย
โอ้
นี่นะ
มันต้องเป็น
มันต้องเป็น <laughs> โอ้บริบุ่มมันต้องเป็นชื่อบ่ โอ้เจ้าก็ได้ อันเท่าไรนี่ เอาซ้ำนี่ก็ได้เลยนี่ เอาให้เต็มคาราเบลรถ เอา พี่น้องเลย นี่แล้วก็คาดได้บัด โอ้ยเนาะ มันจุดสิต่ำนะ คัก ในการพี่น้องเลย โธ่ เอา อันเท่าไรบุ
ตัวนี้บ่
ไม่ได้ถามราคามันจะจับเอาจับเอา
ไล่ธรรมดา ตัวนี้ไล่60ให้ก็ได้
โดย
ดวงหนึ่ง
โอ้ย เนาะ ลึกดี ครบวงจรเลย เอา ซื้อผ้าซื้อเสียมซื้อมีด พี่น้องอันนี้ก็ของเจ้าบ่แม่ เอาลายอย่างลายแนวดีเนาะ เสียหยา เตาเล็กนี่ หมูมีเปื่อย โอ้ คัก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  เนาะ
450,000
450,000
350,000 เราโลปิเนียมบ่แตก
โอ้ บ่แตก บ่เปื่อย ตกพี่น้องเนาะ เต่าคือเครื่องละเกิน
อยู่ในเมืองมันก็ซื้อมา แต่คนอยู่ป่าอยู่ดง เออ อยู่ป่าอยู่ เออ หาอยู่นี่เบิด เออ
โอ้นี่ได้สะนี่ ของแท้รถนี่ ก็ ทับโตไม่ มีหดไม้กระด้ามช่วยเขา โทษ มีทุกอย่างทุกอันพันแนว นี่ก็เคียงซอยซีนเนาะ <laughs> ว่ะบาทนี่
ไร ไร
เท่าไรแม่
ตัวนี้320,000มาใส่นี่ สอง 320,000 400,000 500,000
มา50บวกให้
บวก
เอา320,000เนาะ
แม่น บวกใส่ 240,000
240,000
มาบวกใส่360,000
360,000
เออ
920,000
แม่น
บุรุษบ่
เอา900,000ก็ได้
โอเค ซื้อน้ำมันนี่ซื้อกระจุดจีฮอดลาด โอ้ย
<laughs> เครื่องเล็ก
โคตรโพ พี่น้องเลย ตายคักแบบนี้ เงินบ้านเฮา
ได้หลายอย่างครบชุด
1 2 3 4 5 6
เพิ่นบ่เอาบ่พอแล้วบ่
หืม
เพิ่นบ่เอาบ่ พอ
พอแล้ว8 9เอาแม่
ขอบใจหลายๆ
โดย
โชคมาน <laughs> ให้ไปส่งบ่
ในรถเฮานี่แหละเดี๋ยวเฮาเลาะซื้อเครื่องก็
เอาซอย
ไปน้ำกันก็ได้ไปไม่เฮาไปก็ได้สิ
เอาละ
มา
หัวบ่
โดย
ใจหลายๆ
ไป พี่น้องเลย ไปออกท่งบัน ฮะ บ่ได้เตรียมลงให้ลงสวนแล้วนี่ อยู่แต่ในเมืองนี่นั่นหลายบ่มีเงินค้ำเลย ออกป่าออกดงก่อน หารับจ้างทางให้ก่อน <laughs> พี่น้องเนาะ ไป ว่าจะไปรับจ้างทางให้ไผก็บ่เชื่อ โอ้ โอ้โอ้ เปิดดูเนาะ อันชุกเข้าก็ เงี้ยครับ บ่ได้เลยเดี๋ยว ตก โอ้เฮ็ดหยังเด้นี่เนาะ ขายเฮ็ดหยังน่ะ
เฮ็ดพอก็เฮ็ดก่อเฮ็ดดี
โอ้ ปะ ลงไปเบิ่งก่อน โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดแท้ยามนี่เนาะ ว้าโธ่ไป โอ้ยสบายดีเด้อ <laughs> ไม่ได้ดำให้ดำหน้าวันนี้มาขายห้องขายเฮ็ดอยู่
ดำยังมาแล้วซ้ำ
เอา มาเอาเงินก่อนเป็นบ่
<laughs> โดย
ป้า
หาเงินซื้อปุ๋ยก่อน
เอาแล้วสร้างว่าแท้ มันขายจักทาดมันจังสิพ่อผุยสอบหนึ่งแพงช่ำตัวมือนี่ อันนี้เฮ็ดพ่อหยัง
เฮ็ดพอนั้นก็เฮ็ดพอผายปนกัน
พ่อ บ่ได้แก่แต่ว่า
เด้ๆคันเฮ็ดพ่อหนังหาอยากแก่ได้นี่อันนี้เฮ็ดพ่อหนัง แก่แต่ว่าแซ่บ
เจ้าของไปบี้แต่ตัวมันอ่อน ตัวมันแก่แล้วบ่บี้ จานเท่าไหร่นี่
จาน30
โอ้30,000ไปหาเองบ่
แม่น
ว้าว
จ้ะ
แม่นบ่
หาเอง
พี่น้องเอ้ย นี่คือมาฮุบลายแท้บัดนี้
<laughs> ฮุบแซงเจ้าซื้อซอเลย
โอ้โหเว้าไปสั้นได้ข่อยก็หากันไปดำนารับจ้างมานี่
โอ้ยคือหลาย
เอา
เจ้าบ่ไปดอกมาสะดำซอยเด้อยังบ่แล้วซ้ำนี่
จ้างมือเท่าไรน่ะ
<laughs> มื้อละ120,000
มือละ120,000 โอ้ยอยู่บ้านเพิ่นจ้างมือละ150,000
แม่ สาธุ
150,000ไปสิมาดอก หรือว่าแลกกับเฮ็ดก็ได้ แลกกับเฮ็ดเปลี่ยนกันกินอันนี้ได้ซั่นน่ะ
35 พัน
แม่นหยังมันคือผสมปนเปกันแท้
แม่มันเป็นเห็ดกอกับเห็ดดินเดี๋ยวมันก็เลยผสมกัน
อันนี้เห็ดหยัง
เห็ดกอ
เห็ดกอ เห็ดข่าน่ะบ่
บ่มีเห็ดข่านะเห็ดข่ามันจะออกดอกขาวๆใหญ่ๆ
บ่แม่น เออแม่นแหละ มันสิบ่มุนบ่เนาะ
มันดอกเห็ดมันยังแข็งอยู่
บ่มีแบบล้างแล้วก็แกงให้กินเลยเนาะ
<laughs>
เอาอันนี้ใส่ถุงให้นี่นี่ อันนี้จาน
30ก็ได้
30ก็ได้ แสดงว่าแต่ก่อนนี่ต้องขายกว่านี้บ่
<laughs> แม่น
เป็น
อันนี้ลดให้เจ้า
30ก็ได้แต่ก่อนขาย25เห็นบ่
โดย <laughs> แต่ก่อนอ่ะ40
แม่นบ่
โด
เอาซะเจ้ารถให้เขาก็สิเอาซอย
ย
แล้วก็อันแบ่งอีกเป็นนั่นก็ได้เพื่อจะได้ไปฝากเพิ่นพี่น้องไปฝาก
โดย เอาเบิดเลยเนาะ
เอาเบิดก็ได้
โดย
เจ้าอุตส่าห์ลดให้แล้วก็เอาเฮ็ดได้ซะเนาะ
<laughs>
ลูกชายบ่
โดย
ไปหาน้ำกันบ่
แม่ลูกจ้าเลยไปหา
ว่า นานเปิดเผยแล้วบัดนี้ มาขายของลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ยสไลด์นั่น
180,000
180,000เอาอันนี้ก็ได้เอาซอย
เอาเบิดเลยบ่
โอ้โห เฮ็ด
เอาเบิดเลยบ่อ้าย
ฮะ
เอาเบิดเลยบ่
เอาก็ได้ เบิดเท่านั้นแต่ว่า
โดยบ่ได้ก็สิไปอันโลกะดำนาเด้อ
โอ้ ถ้ามีอีกเขาก็บ่ไหวแล้ว
<laughs>
เอาพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อแกง เนาะ ไป
พอดีเป็น170,000 270,000นะ
บ่
โดย เอ๊ะนี่ยังบ่เบิดซ้ำนี่
ใส่น่ะ
พอดีเป็นอัน300,000เลยเป็นหยังนี่
ปอ
270,000เด้อะเนาะ
เฮ้ยเจ้าของบ่กินบ่ซั่นน่ะ
มาเอาไปเลยเนาะ <laughs> บ่กินดอก
ตาย เนาะเอา
เอาเป็น300,000เลย <laughs>
โอ้มีค่า โพดโพ เจ้าฮู้จักข่อยอยู่บ่เนี่ย
โอ้
หรือพ่อหั่นแล้วซั่นน่ะ แต่คือพ่อต้องมายัดให้ แต่เก่าบ่ได้ยัดขนาดนี้นะจะว่าโอ้ตายแล้ว
เบิ่งคลิปตลอด
บ่
โดย
ข่อยว่าไปดำ
ลูกเขาว่าอ้าวแม่ <laughs> ขอบใจเด้
ฮะ โด
อขอบใจหลายๆ
ยเอาขอบใจหลายๆว่าไปดำนารับจ้างมาก็บ่เชื่อกันเนาะโอ้ย
โดย <laughs> บ่เชื่อแล้ว
โดย เอาบัดนี้ไปดำนาต่อบัดนี้เนาะ
ขอบใจเด้อ โดยจะเป็นโลกานายมาแล้วซ้ำ
โอ้ อ๋อใครอยู่ดอกผลก็ดีอยู่
ขอบใจเด้อ โดยช่วงหน้าดำหน้าแข่งแดด ขอบใจเด้อ
เจ้า ไปก่อน <laughs> ไป ได้เฮ็ดได้หอนพี่น้องเอ้ยไปแกงบาดนี้ เนาะ ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนพี่น้องเอ้ยไปพุ่นแหละไปเจอกันอยู่วัด ป่ามหาวันเนาะบ้านโพนสิมนครไกรสอนพรหมวิหาร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้องแวะซื้อเฮ็ดซื้อหอนเมื่อไว้แกงนะ อุดหนุนทางแม่ค้าเพิ่น ขายอยู่ริมทางนี่แหละแม่ค้าก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่ค้า จำเป็นเนาะ มาขายเป็นเฉพาะบางยามหั้นนะพี่น้องเอ้ย โลก้าน้ำเน่หาเฮ็ดมาขายน้ำเน่ว่าซั่นเนาะ เอาจะได้ก็เดินทางก่อนบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยเจอกันอยู่วัดป่าเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ยไป บ๊ายบาย